ลักษณะเหมือนกันหมดเลย เอาดูดูเตือดิ
ไหนไปเปเปอร์หันมาสิเป็นยังไงรู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้หันหน้ามา
รู้สึกสนุกมากแล้วก็ร้อนอีกด้วยด้วย
ไหนหันหน้ามาหมดเลยหันหน้ามาทางหน้าสิ
รู้สึกร้อน
bye bye หน่อย
รู้สึกร้อน
bye bye หน่อย
บ๊ายบาย
อ่ะอุ่นหน่อยสิรู้สึกไงลูกวันนี้
รู้สึกร้อน
รู้สึกยังไงคนเก่ง
รู้สึกเป็นสิงโตแล้วอยากว่ายน้ำกับสิงโตแล้วก็อยาก
ค่อยชวนแม่ให้ไปว่ายน้ำ
แล้วก็ร้อนมากเลย
ไหนเอาสไปร์มานี่สิขอถ่ายสไปร์สิ
เรา
รู้สึกยังไงบ้าง
ทางโน้นก็มี
จะต้องนอนไงน้อง
จะลงมาอีกไหมลงมาอีกไหมเอาลงมาเดี๋ยวเอาโยนสไปร์ให้กิน
โยนสไปร์ให้กินเลย
อุ้ย จะลงแล้วจะลงแล้วจะลงแล้ว
โยนไหมกินไหมกินไหม
เขาลงให้โยงเดี๋ยวโยงจะไปให้จริงอ่ะ
กินไหมกินไหม
ลงอย่าอย่าดิหนูไม่ลอยหนูตัวเหม็น ลงมาลงมาลงมาลง
หนูไม่อร่อยหนูตัวเหม็น
ไม่ได้อยู่ไม่ได้ให้กิน ลงมาเอาลงมาสิลงมาสิเดี๋ยวจะโยนให้น้ำกินเต้าอุ่นปะ
เปเปอร์เปเปอร์อุ่นๆ